สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับในชนบทของเวลในขณะที่คนงานเหมืองกำลังขุดเจาะพื้นดินอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังวิ้งก่อนที่จะเดินโซซัดโซเซออกไปพร้อมกับเลือดอาบหน้าที่บ้านของครอบครัวกวินที่เป็นนักการเมืองกวินผู้เป็นพ่อกำลังออกไปยิงปืนล่ากระต่ายแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ลงมือเขาก็ได้เจอกับศพกระต่ายที่ห้อยทิ้งอยู่บนต้นไม้2ตัวขณะที่กำลังตัดฟืนกูโทลูกชายคนเล็กของบ้านได้มองเห็นคาดี้หญิงสาวบริกรที่ครอบครัวจ้างมาให้มาช่วยจัดเตรียมอาหารเย็นและเสิร์ฟอาหารเลี้ยงแขกเธอเดินผ่านเข้าบ้านมาทางประตูรั้วในสภาพที่ผมเปียกไปทั้งหัวกูโทจึงได้ตะโกนร้องเรียกเกนด้าหญิงสาวผู้เป็นแม่ว่าพนักงานมาแล้วดูเหมือนว่าคาดี้นั้นจะมาช้ากว่าเวลาที่นัดหมายเธอเอาแต่เงียบไม่ยอมพูดยอมจาอะไรและไม่ยอมอธิบายด้วยว่าทำไมถึงมาช้าในขณะที่กูโทกำลังจะปิดประตูรั้วเขาดันเผลอทำหัวขวานหล่นสับเท้าข้างหนึ่งโชคยังดีที่มันโดนแค่ถากๆเกนด้าหรือแม่ได้ใช้คาดี้เอาผ้ามาปูโต๊ะในขณะที่คาดี้กำลังจะเดินไปหยิบผ้าเธอได้ส่องเห็นแกเรตลูกชายคนโตของบ้านที่กำลังปั่นจักรยานเพื่อฝึกซ้อมลงแข่งคาดี้ที่จัดการเอาผ้ามาปูโต๊ะเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัดจึงทำให้คาดี้ที่ตกใจหนีไปซ่อนตัวที่ใต้โต๊ะเกนด้าเข้าใจผิดคิดว่าคาดี้เป็นคนทำผ้าปูโต๊ะเปื้อนก็เลยขอดูแขนของเธอแต่ทว่าเกนด้าก็ไม่เจอร่องรอยอะไรเธอจึงโทษว่าแม่บ้านเป็นคนซักผ้าไม่ดีก่อนที่เธอจะดึงผ้าออกแล้วหาผืนใหม่มาเปลี่ยนทางด้านของคาดี้เธอได้มองดูรูปวาดแล้วลองเอาหน้าผากแนบก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงเครื่องปั่นน้ำผลไม้ของแกเรตแกเรตได้ถามกับแม่ว่าคาดี้เป็นใครแม่จึงได้แนะนำว่าคาดี้เป็นพนักงานจากผับลินเวนที่จะมาช่วยงานพวกเราในคืนนี้แกเรตจึงได้บอกแม่ว่าวันนี้เขาจะไม่กินข้าวเย็นเพราะจำเป็นต้องควบคุมอาหารก่อนลงแข่งแม่ก็เลยบอกแกเรตว่าถ้าเขาอยากได้เงินทำธุรกิจทางด้านกีฬางานเลี้ยงวันนี้เขาต้องมาร่วมด้วยแกเรตได้มองหน้าคาดี้ด้วยสายตาแปลกๆก่อนที่แม่จะไล่ให้เขาออกไปและบอกให้คาดี้รีบๆจัดโต๊ะซะขณะที่เอานิ้วลูบขอบแก้วไวน์เป็นเสียงดังวิ้งคาดี้ได้ยินเสียงกีตาร์ก็เลยออกไปส่องดูซึ่งเป็นเสียงของกูโทที่กำลังซ้อมกีตาร์เธอเดินทำเพลงไปทั่วทั้งบ้านก่อนที่จะมองเห็นแกเรตที่เข้าไปอาบน้ำและไม่ยอมปิดประตูเธอแอบดูเขาโกนขนตามร่างกายและทำเลือดไหลหยดลงไปในอ่างอาบน้ำแม่ได้เข้ามาดูคาดี้ที่จัดโต๊ะเพิ่งเสร็จก่อนที่เธอจะติว่าดอกไม้กับแก้วไวน์ไม่เข้าชุดกันแต่แม่ก็บอกคาดี้ว่าไม่เป็นไรขณะที่ช่วยกันเตรียมอาหารแม่ได้บ่นให้คาดี้ฟังเรื่องที่ครอบครัวของเธอทิ้งสมบัติเอาไว้ให้รวมไปถึงฟาร์มเธอบ่นว่าของพวกนั้นเป็นของเก่าและมันไม่เข้ากับสไตล์บ้านหลังใหม่ที่มีลักษณะโมเดิร์นเธอคุยโม้เกี่ยวกับสามีตัวเองที่เป็นถึงสสและเรื่องที่ครอบครัวของเธอเคยอาศัยอยู่ที่ลอนดอนแต่พอบ้านหลังนี้สร้างเสร็จพวกเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เวลเป็นการถาวรขณะที่เคาะทับทิมแม่บังเอิญทำมีดบาดนิ้วส่วนพ่อก็หิ้วซากกระต่ายเข้ามาภายในบ้านทำให้คาดี้ที่เห็นแบบนั้นถึงกับตกใจ พ่อได้บอกให้คาดี้ช่วยจัดการกับกระต่าย แต่คาดี้กลับวิ่งไปอ้วกแตกนอกบ้าน แกเรตจึงได้เดินตามมาดูอาการของเธอ คาดี้ได้บอกกับแกเรตว่าพ่อของเขาฆ่ากระต่าย แกเรตก็เลยบอกเธอว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่พ่ออยากย้ายมาอยู่บ้านนอก เป็นเพราะเขาอยากล่าสัตว์โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย แกเรตได้บอกกับคาดี้ว่าถ้าให้เลือกได้ พ่อคงอยากยิงนักการเมืองฝั่งตรงข้ามมากกว่า และรวมไปถึงปู่กับย่าด้วย เพราะมันทำให้ชีวิตของพ่อไม่มีความสุข แกเรตได้บอกกับคาดี้ว่าเสื้อของเธอเปื้อนเลือดแล้วก่อนที่เขาจะเดินจากไป ที่ภายในบ้านแม่ได้จัดการถลกหนังกระต่าย เธอรู้สึกแปลกใจที่คาดี้ทำงานภายในบาร์แต่กลับไม่รู้วิธีจัดการกับกระต่าย แม่จึงได้ถามคาดี้ว่าเธอเป็นมังสวิรัติหรือเปล่า หรือว่าเธอกำลังตั้งท้อง แต่ทว่าคาดี้ก็เงียบไม่ยอมตอบอะไร แม่จึงให้คาดี้ยืมเสื้อเชิ้ตสีขาวของแม่ พ่อได้เดินผ่านห้องโถงจนมาเจอคาดี้ เขาขอโทษเธอเรื่องที่ทำให้เธอตกใจเมื่อกี้นี้ แต่ทว่าคาดี้นั้นก็ไม่ยอมตอบอะไร เธอเดินต่อไปและฮัมเพลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่พ่อก็ได้ยินเสียงดังวิ้งจนทำให้เขาปวดหู ที่ภายในห้องครัว คาดี้ได้ฮัมเพลงเก่าที่แม่เคยฟัง แม่จึงเข้าไปร่วมแจมร้องเพลงกับเธอด้วย พ่อที่เดินมาจะได้แซวแม่ว่า แม่จะไปตั้งวงเดบิวต์กับคาดี้หรอทำให้แม่รู้สึกอับอายและเดินหนีไปอาบน้ำแต่งตัว พ่อได้ตามไปขอยืมไฟแช็กจากกูโท จากบทสนทนาของสองพ่อลูกจึงทำให้รู้ว่ากูโทเคยติดยามาก่อน ในช่วงเวลาที่เขาเคยอาศัยอยู่ที่ลอนดอน พ่อและแม่จะต้องเอาเขามาอยู่ที่นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้กูโททะเลถลายในตอนนี้แผลที่เท้าของกูโทอาการเริ่มดูแย่ เขาจึงเข้าบ้านมาเพื่อทำแผลเพิ่ม พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ได้เข้ามาตามหาแกเรตแต่ทั้งพ่อและคาดี้ก็ไม่รู้ว่าแกเรตอยู่ที่ไหน คาดี้ได้ออกไปข้างนอกและได้คุยกับกูโท กูโทจึงได้ถามคาดี้ว่าเธอเป็นคนพื้นที่ เธอรู้จักตากับยายของเขาหรือเปล่า แต่ทว่าคาดี้นั้นก็เอาแต่เงียบ กูโทจึงได้บอกคาดี้ว่าเธอเป็นคนไม่ค่อยพูดสินะ คาดี้จึงได้ขอโทษกูโท เรื่องที่เธอไม่ชอบเอ่ยปากคุยกับใครทั้งนั้น กูโทจึงได้บอกคาดี้ว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษ ทั้งชีวิตของเขาเจอแต่คนพูดมาก และพูดแต่เรื่องของตัวเองไม่ยอมหยุด เขาถามคาดี้ว่าทำไมถึงไม่อยากย้ายออกไปจากที่นี่ คาดี้ก็เลยถามว่าทำไมต้องย้าย กูโทก็เลยบอกว่าที่นี่บ้านนอกจะตาย เขาชอบแสงสีในเมืองหลวงอย่างลอนดอนมากกว่า ถ้าเป็นเขาเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก แต่คาดี้ก็บอกว่าแต่ตอนนี้คุณก็อยู่ที่นี่ กูโทก็เลยบอกเธอว่ามันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น เขาขอร้องให้คาดี้ช่วยอะไรเขาบางอย่าง คาดี้จึงได้พาตัวกูโทเดินเข้าไปในป่า ก่อนที่ทั้งคู่จะช่วยกันเก็บเห็ดมา โดยมีแกเรตแอบดูเหตุการณ์ทุกอย่างมิหนำซ้ำก็ยังขัดจรวดไปด้วย ในขณะที่คาดี้กำลังนั่งเหงาอยู่หน้าบ้าน เอรอสแขกคนแรกของครอบครัวก็เดินทางมาถึง เขาเป็นนักลงทุนที่ครอบครัวของกวินเชิญตัวมา เขาได้บ่นคาดี้ที่ทำตัวขี้เกียจไม่ยอมรีบมาช่วยเขาถือของ จนทำให้ไวน์ราคาแพงที่เขาถือมาหล่นแตกพ่อที่ออกมาต้อนรับแขกจึงได้บอกว่าไม่ต้องกังวลใจไป ข้างในบ้านยังมีไวน์ดีๆอีกเพียบ พ่อได้เชิญตัวแขกเข้าบ้านและเรียกตัวคาดี้ให้จัดการทำความสะอาดเศษแก้วซะ คาที่ที่ส่องดูเศษแก้วด้วยความพิศวง ก่อนที่เธอจะแอบยัดมันใส่หว่างขาของตัวเอง ที่ข้างในของบ้านแขกยังคงบ่นไม่หยุดเรื่องที่ไวน์ของเขาแตก และทำให้รองเท้าหนังราคาแพงของเขาเปียกไปด้วย แม่จึงได้เอารองเท้าของแขกไปผึ่งเอาไว้ พร้อมสั่งให้กูโทเอารองเท้ามาให้แขกเปลี่ยน แม่ที่สั่งให้คาดี้เอาออเดอร์ไปเสิร์ฟแขก ส่วนพ่อก็จัดการคุยโม้เรื่องที่เขายิงกระต่ายได้ และนำไปทำอาหารมาเลี้ยงแขกในวันนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพ่อยิงไม่ถูกสักตัว ก็เลยเอากระต่ายที่เขาเจอกลับมาบ้าน กูโทได้ไปตามตัวพี่ชายออกไปทานดินเนอร์ ก่อนบ่นกับพี่ชายว่าเขาอยากไปจากที่นี่เต็มทนแล้ว ไม่แน่บางทีคาที่อาจจะพาพวกเราติดรถไปได้ แกเนี่ยจึงได้บอกกูโทว่า ฉันเห็นแกเข้าไปในป่าสองคนกับคาดี้พวกแกทั้งคู่ได้กันหรือยัง กูโทจึงได้ด่าพี่ชายว่าแกโรคจิตก่อนที่เขาจะเดินหนีไป ที่ภายในห้องรับแขกหลังจากที่กินออเดิร์ฟเข้าไป เอรอสได้ดึงเส้นผมออกมาจากปากของเขา แล้วสงสัยว่ามันติดมาได้ยังไง เขาเอาแผนที่สำรวจเหมืองออกมาให้พ่อดู และบอกกับพ่อว่าจุดสีฟ้า คือจุดที่พวกเราต้องหยุดการสำรวจชั่วคราว เพราะพวกคนงานดันเกิดป่วยกระทันหัน บริเวณแถบนั้นเราพบถ้ำลึก ซึ่งขัดกับข้อมูลทางธรณีวิทยา และมันตั้งอยู่ห่างจากบ้านของเพื่อนบ้านประมาณ 30 เมตร ยังไม่ทันที่เอรอสจะได้พูดขาดคำไมค์เพื่อนสมัยเด็กของแม่ที่มีที่ดินติดกันก็ได้โผล่มาพอดี สองสามีภรรยาจึงได้แนะนำตัวเธอให้รู้จักกับเอรอสแม่ได้ถามไมค์ว่าทำไมโยรีสามีของเธอไม่มาด้วย ไมค์ก็เลยบอกแม่ว่ามีคนขับรถตกทะเลสาบ สามีของเธอก็เลยเอารถแทรกเตอร์ไปช่วยเขา คาที่ที่แอบฟังอยู่ ได้เผลอทำผนังเปื้อนด้วยมือที่เลอะโคลนของเธอ แม่ได้เรียกตัวคาที่ออกมาต้อนรับแขก ไมค์นั้นรู้จักกับคาที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะทั้งคู่เป็นคนพื้นที่และเคยไปโบสถ์ด้วยกัน ไมค์แสดงความเสียใจกับคาดี้ที่พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตไป ขณะที่นำอาหารออกมาเตรียมเสิร์ฟ คาดี้ได้มองเนื้อกระต่ายในจาน ก่อนที่เธอจะอาเจียนใส่ แผลที่เท้าของกูโทเริ่มลุกลามจนกลายเป็นรอยแดงเต็มเท้า เขาจัดการกินยาทุกขนาดเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ที่ภายในห้องอาหาร ไมค์ได้ถามแกเรตว่าเขาไม่ได้เป็นหมอแล้วหรอ พ่อจึงได้อธิบายว่าเขามีแข่งจักรยาน ถ้าแกเรตแข่งเสร็จแล้วเขาจะกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลตามเดิม แม่ได้ชักชวนไมค์เดินชมบ้านแล้วพาเธอไปยังห้องมืด ซึ่งเป็นห้องที่แม่ใช้ทำสมาธิและตัดขาดจากโลกภายนอก แม่ได้บอกว่าเธอให้สถาปนิกออกแบบมาเป็นอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะไม่มีพื้นที่หายใจ แต่ไมค์ก็บอกแม่ว่าดูยังไงก็คุกชัดๆ คาที่ได้โผล่มาที่ห้องโถงและถามแม่ว่า ต้นเสจอยู่ไหน แม่ก็เลยใช้ให้คาที่ออกไปเก็บมันที่หลังบ้าน แม่ได้มองเห็นขนนกสีแดงที่ร่วงลงมาในห้องมืด แต่เพื่อนที่มาด้วยกันกลับมองไม่เห็นอะไร คาที่ได้ออกไปที่ป่าหลังบ้าน และล้มตัวนอนคุกกับใบไม้ใบหญ้า เมื่อมาถึงเวลาอาหารค่ำคาที่ได้กลับเข้าบ้านมาแล้วเสิร์ฟอาหารให้แขก เอรอสจะได้เริ่มต้นกินทันทีโดยที่ไม่รอใคร คาที่ได้เอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับแกเรตแต่แกเรตก็จับแขนเธอเอาไว้ ก่อนที่แม่จะบอกแกเรตว่าอาหารพิเศษของแกเรตอยู่ในกล่องแดง เอรอสได้ชมแม่ว่าเนื้อกระต่ายอร่อยมากๆ พ่อจึงได้บอกว่าจะไม่อร่อยได้ยังไง ก็ผมล่ามาเองกับมือ ในขณะที่พวกผู้ใหญ่กำลังพูดคุยกัน กูโทได้ทักอาหารพิเศษของพี่ ที่มีแต่เนื้อดิบจนทำให้เขารู้สึกขยะแขยง แกเรตจึงได้บอกว่าเนื้อดิบพวกนี้มันบริสุทธิ์และปลอดเชื้อ พ่อได้ไล่ให้กูโทเข้าไปในห้องซะ ถ้าเขาจะพูดจาเสียมารยาทต่อหน้าแขก กูโทจะได้บอกว่าเนื้อพวกนี้แดกไม่ได้ ให้กูกินเนื้อหมายังจะดีกว่าเลย พ่อเลยตวาดเสียงดังไล่ลูกชายออกไป กูโทได้กลับเข้าห้องไปแล้วหั่นเห็ดเมาที่เขาเก็บมาได้จากในป่า เขานำเห็ดไปต้มแล้วเอามาฉีดเข้าร่องนิ้ว เพื่อซ่อนร่องรอยของเข็ม หลังจากที่ทานอาหารจานหลักเรียบร้อยแล้ว พ่อและเอรอสจึงได้พูดเข้าเรื่อง ว่าทำไมถึงต้องเชิญตัวไมค์กับสามีมาที่นี่ พวกเขาต้องการให้ไมค์กับสามีเซ็นยินยอม มอบที่ดินของตัวเองให้กับบริษัทของเอรอสเพื่อที่เอรอสจะได้ใช้มันในการขุดสำรวจ ซึ่งไมค์ก็บอกว่าเธออยากรอสามีมาตัดสินใจ ส่วนตัวเธอเองเธออยากเก็บที่ดินเอาไว้ และเธอตั้งใจจะทำฟาร์มไปจนตาย เอรอสจึงได้อธิบายว่าผมไม่ได้อยากจะเอาที่ดินของพวกคุณ แต่ผมขออนุญาตขุดสำรวจเฉยๆ เพื่อตามหาแร่ธาตุที่มีค่า พ่อได้บอกกับไมค์ว่าเห็นสามีของคุณกำลังอยู่ในช่วงร้อนเงินและมีหนี้สิน นี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพวกคุณ แต่ไมค์นั้นก็มีทีท่าว่าจะไม่ยอม อยู่ๆแกเรตก็ไอออกมาอย่างรุนแรง คล้ายกับว่าเขามีอะไรติดคอ พ่อจึงได้จัดการเข้าทุบหลังลูกชาย ก่อนที่คาดี้จะเข้ามาล้วงคอแกเรตแล้วดึงเส้นผมออกไป คาดี้ได้ช่วยชีวิตแกเรตเอาไว้ได้ทัน แม่ได้เข้ามาขอบคุณคาดี้และอาสาจะล้างจานแทนเธอ แม่ได้ขอร้องให้คาดี้เอาอาหารไปเสิร์ฟกูโท เพราะเขายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เย็น ในขณะที่แม่เคลียร์เศษอาหารใส่เครื่องล้างจาน เธอตกใจไม่ได้เห็นซากสัตว์ตายและทำถาดหล่น ในขณะที่แม่ก้มลงเก็บเศษจาน เธอก็ได้เห็นรอยคนที่ลากยาวเป็นทาง ซึ่งน่าจะมาจากคาดี้ที่เพิ่งจะเดินออกไป ที่ภายในห้องนอนของกูโท ในตอนนี้ขาของกูโทเริ่มช้ำเลือดช้ำหนอง เขาจึงขอร้องให้คาดี้ช่วยเหลือเขา คาดี้จึงได้ฉีกกางเกงของกูโทออก แล้วได้เห็นหนอนไต่ตามขาของกูโทยั้วเยี้ย คาดี้จึงก้มตัวลงไปและเลียกินหนอนพวกนั้น ในเวลาต่อมาพ่อได้ตะโกนเรียกคาดี้เพื่อให้เธอมาร้องเพลงให้แขกฟัง แม่จึงได้ด่าพ่อว่าเขาเสียมารยาท อยู่ๆพ่อก็ได้ยินเสียงดังวิ่งและเกิดอาการปวดหู คาดี้จึงใช้โอกาสนั้นเดินออกไปจากห้อง แกเรตได้เดินตามมาถามเธอว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า คาดี้จึงได้สวมกอดเขาก่อนที่ทั้งสองคนจะจูบกัน คาดี้ได้กระซิบบอกอะไรบางอย่างกับแกเรตก่อนที่เธอจะพาตัวแกเรตเดินเข้าป่าไป ที่ข้างในของบ้าน แม่ได้อธิบายภาพวาดศิลปะให้ไมค์ฟัง ว่ามันเปรียบเสมือนที่ดินของพวกเรา เธอคะยั้นคะยอให้ไมค์เซ็นยินยอมไปซะ โดยระบุว่าที่ดินของพวกเรามีชื่อเรียกว่าเดอะไรส์และเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุที่มีค่ามากที่สุดในโลก ไมค์จึงได้เตือนแม่ว่าห้ามยุ่งกับเดอะไลท์เพราะมันนำพามาซึ่งความตายตามความเชื่อของคนท้องถิ่น ขนาดไมค์ตั้งใจจะทำฟาร์มที่นั่นเธอยังไม่กล้าทำแม่จึงได้บอกไมค์ว่าเรื่องภูตผีที่เดอะไรท์เป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก เพื่อไม่ให้เด็กออกไปเพ่นพ่านและเกิดอันตราย ไมค์ได้ขอบคุณแม่ที่เชิญตัวเธอมาทานอาหารค่ำก่อนที่เธอจะขอตัวกลับบ้านเพื่อดูแลสามี แม่จึงได้ต่อว่าไมค์ว่าทำไมเธอถึงเสียมารยาทกล้าลุกออกไปจากโต๊ะอาหารของฉันทั้งๆที่ของหวานยังไม่ได้เสิร์ฟไมค์จึงได้ด่าแม่ว่าถ้าแม่ของเกนด้ารู้ว่า ลูกสาวของเธอโตมาจะเป็นคนแบบนี้ มีหวังเธอคงอับอายขายขี้หน้า และไม่ยกสมบัติให้อย่างแน่นอน ไมค์ปฏิเสธข้อเสนอของเอรอสกับพ่อ และขับรถกลับบ้านไปอยู่ๆพ่อก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แม่จึงได้พยายามตามตัวแกเรตมาดูอาการของพ่อ แต่ทว่าในตอนนี้แกเรตก็เข้าไปในป่ากับคาดี้พวกเขาได้เดินไปเจอกูโทที่นอนดิ้นทุรนทุราย แกเรตจึงได้บอกคาดี้ว่าเราต้องเรียกรถพยาบาล คาดี้จึงได้บอกแกเรตว่ามันสายเกินไปแล้ว ก่อนที่เธอจะบอกให้แกเรตฆ่าน้องชายซะ เพื่อให้เขาพ้นจากความทุกข์ทรมาน คาดี้ได้พยายามใช้เสน่ห์ยั่วยวนแกเรตและบอกกับเขาว่าถ้าหากว่าแกเรตฆ่าน้องชาย เธอก็จะยอมมีอะไรกับเขาด้วย กูโทได้พูดออกมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกขวานสับ เขาได้บอกว่าแกเรตถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลเพราะย่ำยีคนไข้ หลังจากที่ฆ่าน้องชายเรียบร้อยแล้ว แกเรตจึงได้รีบมีอะไรกับคาดี้ก่อนถูกเศษแก้วที่อยู่ในช่องคลอดของเธอบาดที่ภายในบ้านแม่ได้เข้าไปดูอาการของพ่อ ก่อนที่เธอจะไล่เอรอสออกไปสูบบุหรี่ที่ข้างนอกจู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงที่ลอยมาจากนอกบ้าน เธอมองเห็นดวงวิญญาณของแม่ตัวเองที่ลอยผ่านกระจก ก่อนที่จะวิ่งออกมานอกบ้านและได้พบกับไมค์ไมค์ได้ขับรถกลับมาบอกแม่ว่าซากรถที่ตกลงไปในน้ำและสามีของเธอกู้ขึ้นมาได้ มันเป็นซากรถของคาดี้อะไรก็ตามที่เอาคาดี้กลับมา มันต้องการหาร่างสิงสู่ใหม่ ที่ภายในบ้านคาดี้ที่ถือเหล็กเสียบบาร์บีคิวแล้วเดินตามพ่อที่คลานหนีเธอไป เธอได้เดินตามพ่อเข้าห้องทำสมาธิ และจัดการปิดประตู เอรอสได้เดินเข้ามาหาของกินเพิ่มในครัว แม่จึงได้ถามเขาว่าเห็นคาดี้บ้างไหม เอรอสก็เลยบอกว่าเขาไม่เห็น แต่อาหารพวกนี้อร่อยมากและเขาหยุดกินไม่ได้จริง ๆ แม่จึงได้คว้ามีดจากในครัวและออกไปตามหาคาดี้ เธอได้เข้าไปในห้องนอนของกูโท ก่อนที่เธอจะได้เห็นคราบเลือดของกูโทและอยู่บนเตียง ที่ภายในห้องทำสมาธิ คาดี้ได้ร้องเพลงกล่อมพ่อ พ่อที่ทนฟังต่อไปไม่ไหวจึงได้ร้องไห้ออกมา เขาได้ใช้เหล็กเสียบบาร์บีคิวแทงเข้าหูตัวเองซ้ำๆย้ำๆ ที่ด้านนอกแม่ได้สวมชุดคุณยายออกไปตามหาลูกชาย ก่อนที่เธอจะได้เห็นแกเรตที่แบกศพน้องกลับมาจากป่า แม่ได้ต่อว่าแกเรตว่าแม่เตือนหลายครั้งแล้ว ว่าอย่าเข้าไปที่เดี๋ยวร้าย ก่อนที่แกเรตจะฟุบลงเสียชีวิตไปพร้อมกับน้องชายทำให้แม่ที่เห็นแบบนั้นถึงกับเสียสติ ที่ภายในห้องทำสมาธิ พ่อได้ใช้เหล็กเสียบบาร์บีคิวแทงหูตัวเองจนขาดใจตาย แม่ที่ในตอนนี้ได้เสียสติไปแล้ว เธอได้จัดการหั่นขาข้างที่เน่าของกูโท เอามาให้เอรอสกินเพิ่ม เอรอสจึงได้จัดการกินมันเข้าไปอย่างตะกละตะกาม หลังจากนั้นเอรอสก็หมดสติไป เมื่อเอรอสได้สติกลับคืนมา เขาก็ถูกแม่เอาปืนมาจ่อปาก แม่ได้บอกกับเอรอสว่า ถ้าแกเอาทุกอย่างไปมันจะไม่เหลืออะไรเลย ก่อนที่เธอจะจัดการลั่นไกใส่ปากของเอรอส คาที่ได้จัดการร่างศพของครอบครัวและรวมไปถึงศพของเอรอสเข้าไปในป่าและเตรียมที่จะเผาไฟ ทางด้านของแม่ก็ร้องไห้เสียใจ ก่อนใช้มีดปาดคอของตัวเองตายตาม เธอรู้สึกสำนึกผิดที่ยกที่ดินของบรรพบุรุษ ให้พวกนายทุนเข้ามาบุกรุกตักตวง คาที่ที่ตามมาลากศพแม่ไปเผารวมกับคนอื่นๆ รุ่งเช้าวันต่อมา คาที่ถูกภูตเข้าสิง ได้เดินไปยังจุดที่คนงานจอดรถขุดแร่ทิ้งเอาไว้ เธอยืนฟังเสียงนกและเสียงใบไม้ ก่อนที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอหันหน้ามามองที่กล้อง เพื่อปลุกจิตสำนึกของคนดู ถ้าคุณยอมขายทุกอย่างให้กับนายทุน มันจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่พื้นแผ่นดิน เป็นหนังที่เปิดเรื่องมาแบบเนิบๆ และเต็มเปี่ยมไปด้วยปริศนามากมาย แต่พอบทที่จะเปิดเผยความจริง ก็โหดอย่างกับยักษ์กับมาร เรียกได้ว่าโคตร dark โหดดิบมากๆ และสะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างภายในเรื่อง ทั้งเรื่องปัญหาครอบครัว ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้และความโลภ สิ่งที่สิงอยู่ในตัวของคาดี้นั้นแท้ที่จริงแล้ว ก็คือวิญญาณของพงไพร ที่ไม่ต้องการให้พวกนายทุนเข้ามาลุกล้ำในเขตป่าสงวน มันอาจจะเป็นกุศโลบายของพวกคนเฒ่าคนแก่ ที่เอาไว้หลอกคนรุ่นหลังว่าภายในป่ามีอาถรรพ์ พวกลูกหลานจะได้ไม่เข้าไปทำลายมันและปล่อยมันคงอยู่ต่อไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไม่ฟังคำเตือน และคิดจะทำลายมันหรือขายมันให้พวกนายทุน มันก็คงเหมือนอย่างที่คาที่พูดไว้นั่นแหละครับว่า เมื่อตอนนั้นมาถึงแล้ว คุณจะไม่เหลืออะไรเลย ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Face